ตอนนี้ผมอยู่ที่วังเวียงนะครับ ถือว่าเป็นกุ้ยหลินแห่งเมืองลาวนะสปปลาว ที่นี่นะฮะเป็นภูมิประเทศที่สลับซับซ้อนนะฮะแล้วก็เป็นภูเขาหินปูนค่อนข้างเยอะมากเลย ถือว่าเป็นเมืองที่น่าสนใจแห่งหนึ่งของแขวงเวียงจันทร์ครับที่มีป่าไม้น้ำใสๆนะครับ นั่นคือมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย มี activity เยอะแยะเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บูรากูลนะครับบูรากูลหนึ่งครับแล้วเป็นต้นตำรับของทุกๆบูรากูลเลยนะมี สอง สาม สี่ ห้า แล้วผมเห็นในเว็บไซต์นะมีถึง เก้า บูรากูลด้วยซ้ำนะฮะแล้วก็เป็นสถานที่ที่ท่องเที่ยวของวังเวียงเลยนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยน้ำใสแล้วก็เป็นน้ำที่ไม่ได้ไหลมาจากน้ำตกนะ เป็นน้ำผุดขึ้นมาครับ เพราะว่าแถวๆนี้สปปลาวส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นภูเขาหินปูนครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยซึมออกมา เขาบอกกันว่าน้ำที่วังเวียงเนี่ยเป็นน้ำที่ผุดขึ้นมาเนี่ยเปรียบเสมือนน้ำแร่ธรรมชาติเลยนะ เพราะฉะนั้นผู้คนก็เลยชอบมาว่ายน้ำกันครับ คือน้ำแร่เนี่ยมันดีมากๆสำหรับผิวนะสุขภาพนะครับเกิดเราจะเห็นว่าถ้าเป็นลักษณะของน้ำตกเนี่ยจะเป็นน้ำที่ไหลออกมาจาก พื้นผิว แต่ถ้าเกิดเป็นน้ำผุดเนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำที่ไหลออกมาจากแร่ธาตุครับ เดี๋ยวเราจะพาไปที่สะพานขั้วสีฟ้านะฮะ อันนั้นก็จะเป็นน้ำผุดเหมือนกัน แล้วก็น้ำเนี่ยจะไหลมาตามถ้ำนะครับ แล้วเขาก็ให้บริการเป็นลักษณะของนั่งเรือเข้าไปในถ้ำครับ แล้วก็นั่งห่วงยางด้วยนะ แล้วก็ลอยเข้าไปนะ ผมเคยเข้าไปทีนึงแล้วตอนตอนมันมืดมากเลยครับ มันมีความรู้สึกว่าที่วังเวียงนะก็จะมีสถานที่ adventure ท่องเที่ยวสนุกสนานครบวงจร แล้วก็ขณะเดียวกันสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยเต็มเมืองเลยครับ
แซ่บโปรตีนฟันรส
นี่ค่ะรังผึ้ง
อันนี้มันด้วงด้วงมะพร้าว
ด้วง
น่ารัก
อุ้ย นี่คือด้วงเลยเด้อ กินสดได้ปะล่ะ
ร้อน จับอย่างนี้
โอ้ยกัดกัด นี่ เขาบอกว่ากินสดได้ เดี๋ยวกินให้ดูเด้อ อันนี้นะ อืม บอกลำเล่น <laughs> ยังอยู่ อืมแซ่บเด้อ มัน มันมากเลย
แมน
โอ้ยกัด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 
กินตัวนี้แม่แซ่บ
กินได้ปะกินได้
อ่ะหนึ่งสอง
ออกไปพบเจอ ผู้คนงดงาม ท้องฟ้าสีคราม น้ำใสเย็นสบาย
บอลลูนเนี่ยมันเป็น signature ของวังเวียงเลยนะ คือถ้ามีวังเวียงต้องมีบอลลูน ผมไม่เคย ขึ้นเลยนี่ครั้งแรกเลยนะ
มีเรื่องดีๆรอเราอยู่ แค่ออกมาเพื่อพบกัน มาแบ่งความรักให้แก่กันผูกพัน ไทยกับลา
ตอนนี้ผมอยู่ในบอลลูนเลยนะครับพี่เขาให้ผมเข้ามาข้างในนะคุณลองดู
ว
ใหญ่มากๆเลยครับนี่คือการอัดอากาศเข้าไปนะแล้วบอลลูนตรงนี้จะลอยขึ้นนะครับแล้วเสร็จเรียบร้อยเนี่ยผมจะเข้าไปอยู่ในกระเช้าวันนั้นนะฮะไปถึงเวลาแล้วเราไปกัน
ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกันไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกันไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชะดาชะชะดาดา ชะดาชะชะดาดา
โอ้อากาศสุดยอดอะวันนี้ อืม
ชะดาดา
ได้เห็นสายหมอกนะ ตามภูแบบ
ประเพณี
ตอนนี้เราอยู่บอลลูนกันแล้วนะ โอ้ ประสบการณ์ชีวิตครับ คุณต้องสักครั้งหนึ่ง แล้วเขาบอกว่าที่วังเวียงเนี่ย ค่าบริการถูกที่สุดในโลก บอลลูนที่วังเวียงนะเป็นถือเป็น signature เลยนะ เป็นสัญลักษณ์เลยครับ ถ้าคุณเห็นวังเวียงคุณต้องเห็นบอลลูนนะ
ดูเสื้อนี่
เห็นสายหมอกแล้วอะ คือสายหมอกมากระทบตัวเห็นป่ะบางๆเลย นี่คือสูงขึ้นไปอีกใช่ไหมเนี่ย สูงอีกไหมครับเนี่ย จริงๆแล้ววังเวียงเป็นภูเขาที่สวยที่สุดเลยนะ เห็นจากมุมนี้นะ โอ้งาม แล้วเมืองก็อยู่ท่ามกลางของภูภูเขาอะเพิ่งเห็นนะเนี่ย ที่นี่คือเวียงทาราครับที่ผมยืนอยู่นะฮะแล้วก็วังเวียงเนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่ ที่นิยมมากๆเลยนะครับของสปป.ลาวครับและเป็นหนึ่งในแขวงของเวียงจันทร์นะครับแขวงเวียงจันทร์เนี่ยเป็นแขวงแขวงหนึ่งนะครับที่มีผู้คนมากมายและก็วังเวียงเนี่ยก็เป็นเมืองเมืองหนึ่งครับที่นิยมมากๆเลยที่ชาวต่างชาติหรือคนไทยเนี่ยชอบมาเที่ยวนะครับแม่น้ำซองเปรียบเสมือนเป็นแม่น้ำสายหนึ่งนะฮะที่ไหลผ่านวังเวียงครับถ้าคุณเห็นมุมโดรนนะคุณจะเห็นเลยว่า ชีวิตความเป็นอยู่ของทุกๆคนเนี่ยจะขึ้นอยู่กับแม่น้ำซองครับจะไหลผ่านเมืองวังเวียงไปและเกิดกิจกรรมมากมายครับไม่ว่าคุณจะเป็นขับรถบักกี้นะครับนั่นคือขับเข้าไปในบูรากูนในแต่ละที่นะนั่นคือมีโซนนะโซนข้างนอกเมืองถ้าโซนในเมืองเราก็จะเห็นว่า เราจะเห็นคนที่พายเรือคายักมาตามแม่น้ำซองครับ หรือบางคนเนี่ยจะลอยห่วงยางกันมาเป็นกลุ่มๆนะฮะ แล้วก็สองแม่น้ำซองเนี่ยสองข้างทางเนี่ยก็เต็มไปด้วยโรงแรม แล้วก็ตูบเรียงรายอยู่ข้างริมแม่น้ำซองนะฮะ เกิดการท่องเที่ยว แล้วก็คุณก็จะเห็นเลยว่าเรือผ่านไปผ่านมาคุณสามารถที่จะเอ่อเที่ยวเล่นหรือว่าขี่บอลลูนนะฮะหรือ hang glider คุณจะเห็นตลอดเวลาเลยที่บอลลูนหรือ hang glider เนี่ยจะบินข้ามไปข้ามมาระหว่างเมืองนะไม่ว่าตอนเช้าก็ดีหรือตอนเย็นก็ดีณตอนนี้นะตอนเช้าเนี่ยผมก็ยังเห็น hang glider แล้วก็บอลลูนเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับวังเวียงก็เลยกลายเป็นเสน่ห์นะครับที่ทำให้ผู้คนเนี่ยอยากจะเข้ามาเที่ยวที่สปป.ลาว
ใครอยากจะรู้ ต้องรีบตามมา ลองมาค้นหา แล้วเธอจะเข้าใจ มีเรื่องดีๆรอเรา
วันนี้นะ ThaiLao Together and the Gang นะ จะพาไปบุกตะลุยที่วังเวียงครับ น้องๆก็จะพาผมมาลุยที่วังเวียงนะเขาจะพาผมไปไหนบ้างในทริปนี้นะฮะ ตามกันไปนะครับ ลุย ใครขับ
น้อง
เราใครขับ
น้องขับ เดี๋ยวดูนะ มันมันขับเนาะได้
ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together
เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของวังเวียงนะ คุณจะเห็นเลยว่ารถเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นสำหรับที่ปล่อยเรือนะฮะ ปล่อยเรือคายักเรือแคนูนั่นเองนะ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามีที่ปล่อยเรือนะ แล้วก็น้ำนะตอนนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณจะมาตอนเดือนกันยาหรือตุลาเนี่ยน้ำค่อนข้างเยอะครับ แต่ขอแนะนำนะฮะประมาณหลังจากตุลาไปเนี่ยก็จะกลายเป็น high season ซึ่งน้ำจะใสมากๆ สวยมากๆนะ แล้วก็ชาวต่างชาติก็จะเริ่มเข้ามา เพราะฉะนั้นก็เชิญชวนฮะ ถ้าคุณจะมาวังเวียง สะพานสีฟ้าถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่คุณต้องมาแล้วไม่คุณไม่ควรพลาดเลยนะ เพราะว่าที่นี่กิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยครับ แล้วก็คนที่มาที่ขัวสีฟ้าสะพานสีฟ้าแห่งนี้นะฮะ ก็จะชอบมาทานอาหารกันนะครับ แล้วขณะเดียวกันผมชอบมาแวะร้านกาแฟครับ ร้านกาแฟที่นี่นะ หอมแซ่บหลาย เดี๋ยวเราไปชิมกาแฟกันก่อนนะฮะ แล้วค่อยไปทานข้าวกัน <laughs> สบายดี สบายดี กลับมาอีกแล้ว <laughs> กลับมาอีกแล้ว นี่แหละร้านกาแฟที่นี่นะ ที่ Wonderful Coffee นะ เป็นอีกที่หนึ่งเลยที่ ถ้าคุณมาเที่ยวที่วังเวียงนะ คุณจะได้กลิ่นหอมก่อนที่จะไปเล่นอย่างอื่นนะ เพราะว่าที่นี่ ขัวสีฟ้าเนี่ยมีที่สถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะ ก็คือถ้ำนางฟ้าถ้ำนอนไปขี่สลิงนะ ประมาณ เจ็ดแปด ด่านนะ รอบภูเขาลูกเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปขี่สลิงกันครับ แล้วเราไป ถ้ำนอนกัน ดูซิว่าถ้ำนอนจะลึกลับขนาดไหน แต่วันนี้ผมขอสั่งกาแฟก่อนแล้วกัน <laughs> มีอะไรแนะนำบ้างที่นี่
ที่นี่จะมีกาแฟลาวเย็นจ้ะใช่เป็น signature เลยจ้ะ
อ่า กาแฟลาวเย็น signature เลยนะ
ใช่
ขอผมอัน ผมขอแก้วหนึ่ง น้องตี น้องตีเอาอะไรบ้าง สั่งเลย
ผลไม้ปั่น
คนเยอะปะคนหลายปะ
หลาย
คนหลายนะเนี่ยเห็นนักท่องเที่ยวฝรั่งมาเต็มเลยเนี่ย เป็นกรุ๊ปเลยเนาะ
แม่นเพราะว่าอันนี้เป็นกรุ๊ปทัวร์ไทย
กรุ๊ปทัวร์ไทยเหรอ อ๋อ มาจากไทย อ๋อ ยังมีจัดโต๊ะเต็มไปหมดเลยนะ แสดงว่านักท่องเที่ยวยังมาอีกเยอะนะ
ยังมา
ได้เลยครับ ยินดีเลยครับ
ติดตามอยู่ติดตามอยู่
แปดเส้น
zipline แปดเส้น
แปดเส้นรอบเขา วันนี้มาวังเวียงเราไปกัน พร้อมพร้อมไหมแอดมินน้อย
พร้อม
เฮ้ย ผ่านมาแล้วนี่
พร้อมแต่เมื่อวานนี้นะ
ฟ้าก็ดูสวย
เคยผ่าตัดมาแล้วนี่
ใจมันได้นะ
แต่รอยยิ้มเธอดูสวยกว่า
ใจไปแล้ว
ดาวประดับฟ้า เหมือนดังกับปลาที่คู่กับน้ำ เธอจะคู่กับฉัน เรามีกันและกัน
มีคนเคยตกไหม
จะเก็บเอาความสัมพันธ์
มีแต่
ดีๆนั้นไว้ตลอดกาล
การขี่สลิงเนี่ยเขาต้องฝึกกันก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้รู้ว่าเราต้องควรปฏิบัติตัวยังไงนะครับ ก็จะปล่อยไปตามนั้นไม่มีตัวเบรกอะไรทั้งสิ้น แค่เพียงแค่ฝึกเนี่ยก็ตื่นเต้นแล้วครับ ว่าเราจะวางมือวางไม้ยังไงนะครับ คุณต้องลองมาดูสักครั้งครับ ชอบจริงๆครับ ถ้ามาวังเวียงเนี่ยอยากให้มานะฮะถูกมากๆเลยและ safety มากๆเลยครับ
ที่มีให้กันเรื่อยมา เธอยิ้มส่งมาให้ฉัน เรายิ้มให้กันและกัน เราผูกความสัมพันธ์ ไทยลาวนั้นใช่อื่นไกล อยากขอบใจจากใจ พี่น้องไทยลาว together แม้ถ้ามีวันไหน ที่เราต้องไกลห่างกัน จะคิดถึงเธอทุกวัน ความผูกพันไม่เคยแปรเปลี่ยน ฟ้าก็ไม่อาจขวาง ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาว together ไทยลาว together ไทยลาว together ThaiLao together ThaiLao together.
ก่อนที่จะเข้าถ้ำนางฟ้าเราต้องมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางของที่นี่ซะก่อน คุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม พี่บุญพันธ์บอกเราว่าบางคนเข้าไปแล้วก็บอกว่าร้อน ทั้งๆที่อากาศข้างในอ่ะเย็นสบาย บางคนก็เดินไม่ครบและอยากจะเดินกลับขึ้นมาดื้อๆ ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะครับ แต่ผมกลับเจอคนเดินสวนออกมาและพูดคุยกัน จนผมได้ยินว่าทำไมข้างในมันร้อนๆอึดอัด ทั้งๆที่ข้างในอ่ะเย็นสบายดี และหินต่างๆจะขึ้นอยู่กับเรานะครับที่จะได้เห็นหรือเปล่า ได้เกิดเป็นรูปร่างหรือเปล่า เราค่อนข้างที่จะคุ้นเคยนะ เพราะว่าที่สปปลาวเนี่ยจะเป็นภูเขาหินปูนนะฮะ มันก็จะเป็นหินย้อยนะฮะ แล้วมีความรู้สึกว่ามันมีความชื้นนะ เท่าที่ผมเดินลงไปเนี่ย ความชื้นหรือว่าความเย็นปะทะตัวเลยฮะตลอดเวลา แล้วจะมีหยดน้ำมาเรื่อยๆเลยนะ เมื่อกี้ผมเห็นทางเข้านะฮะ จะมีหินต่างๆนะฮะ จะเป็นรูปหัวใจ รูปนางฟ้านะ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปนะ แล้วเราค่อยสังเกต คุณเห็นอย่างที่ผมเห็นไหม มันเหมือนภูเขาสองลูกนะฮะ มาชิดติดกัน แต่ว่าไม่ชนกันนะ เกิดเป็นช่องอากาศสีเขียวๆอยู่ด้านนอกอะ่ะ เนี่ยผมถ่ายไปถึงข้างบนนะฮะ ก็ยังเป็นช่องอากาศอยู่ เหมือนภูเขาสองลูกเนี่ย อยู่ติดกัน แต่ไม่ชนกัน ข้างในนี้ลึกไหมฮะ น้ำข้างในเนี่ย อือฮึ เมตรห้าสิบ โอ้ ก็พอดีนะ ประมาณหน้าอก อืม ธรรมชาติก็ช่างสร้างเนาะ ให้มีถ้ำและให้มีน้ำล่องลำธารให้เราเล่นเนาะ เออ แปลกเลยอ่ะ นี่ผมกำลังในหัวของผมนี่มีไฟฉายนะครับ เพื่อเอาไว้ส่องนะฮะ เราคิดว่าข้างในนี่อาจจะมืด มันเป็นโถงใหญ่เลยนะครับ ไม่ใช่โถงเล็กๆ ผมนึกว่าเป็นทางแคบๆนะ ที่ไหนได้ข้างบนนี่เป็นโถงใหญ่ๆเลย แล้วมันก็เป็นทางน้ำลอดอะหักศอกเข้าไปอีก เสร็จเรียบร้อยแล้วอะตื่นเต้นมากข้างในมืดมากๆเลย แล้วผมก็ออกมาแล้วเจอพี่เขาก็เลยเราถามว่า ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับวังเวียงคนเยอะไหม
สำหรับวังเวียงช่วงนี้ขนาดว่าเป็นหน้าฝนคนก็ยังมาเที่ยวกันเยอะครับ
หน่อย ใช่ไหมเมื่อกี้ผมเดินผ่านมาก็คนยังเต็มอยู่เลย
เหมือนเดิม ใช่ใช่
อ่า
คาดว่าเดือนถัดไป
อ่า
ปลายฝนต้นหนาวออกพรรษาเนาะ
อ่าฮะ ออกพรรษา
ลูกค้าบูมแน่นอน
ผมมาหน้าหนาวที่วังเวียงเนี่ยอากาศเย็นสบายมากๆแล้วคนเยอะมากๆวังเวียงถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นยอดฮิตของชาวต่างชาติแล้วคนลาวเลยใช่ปะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ส่วนมากลูกค้าที่มาเที่ยววังเวียงนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยววังเวียงส่วนมากเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นทัวร์ไทย
อ๋อเป็นคนไทยส่วนใหญ่เลย
ทัวร์ไทยซะส่วนใหญ่
อืม
รองลงมาก็เกาหลีแล้วก็อ่านักท่องเที่ยวภายในประเทศจากนครหลวงเวียงจันทน์
เกาหลี อ่า
ครับ
โอ้คนไทยใช่เลยนะตั้งแต่เปิดประเทศมานี่คนไทยค่อนข้างมาเที่ยวที่สปปลาวเยอะเลย
แมน แมนเจ้า
ก็ยังเยอะอยู่ปกติเลย
ปกติปกติ
อืมเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับนั่นคือถ้าเกิดปลายฝนต้นหนาวคุณจะมาเที่ยวสปปลาวมาเที่ยววังเวียงก็ขอให้ plan นะจองโรงแรมไว้
ใช่ครับ
เพราะว่า activity มีกิจกรรมที่วังเวียงค่อนข้างเยอะตลอดทั้งปีเลยก็ยังไงที่นี่สะพานสีฟ้าภาษาลาวเรียกว่า
ขัวสีฟ้า
ขัวสีฟ้า
ถ้ำนางฟ้าที่วังเวียง
เด้อ <laughs> โดยขอบใจเด้อขอบใจหลายนี่แหละครับวังเวียงนะฮะเป็นเมืองที่สมบูรณ์มากๆทั้งป่าเขาลำเนาไพรนะฮะแล้วก็ถ้ำมากมายนะที่นี่คือวังเวียงเพียงง่ายๆเลยครับเพียงแค่เราเดินทางมาจากหนองคายนะฮะข้ามด่านมาที่นครหลวงเวียงจันทร์ครับจากนั้นเนี่ยคุณจะเดินทางด้วยรถยนต์ผ่านทางด่วนเพียงแค่ชั่วโมงเดียวนะประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรเองแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะไปที่รถไฟฟ้าความเร็วสูงขึ้นจากนครหลวงเวียงจันทร์เพียงแค่ชั่วโมงเดียวเองและนั่นคือจุดแวะพักใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณไปที่หลวงพระบางคุณก็เดินทางจากวังเวียงไปอีกเพียงแค่ชั่วโมงเดียวเองนั่นก็คือแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนนะสปปลาวนะที่นี่มีมนต์เสน่ห์เยอะแยะมากมายแต่ยังมีเมืองอีกอื่นอีกเต็มไปหมดเลยและตอนต่อๆไปของ THAI LAO together จะพาคุณเข้าไปชมเลยครับว่าที่คุณไม่รู้จักเรื่องราวและไทยดีๆยังมีอีกมากมายคอยติดตามกันไปนะครับกับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกันไทยลาวไปด้วยกันสบายดีสวัสดีครับ